โอ้โห โอ้ย พวกกบแมงดาตัวนี้ไหม แมงดาปาด โอ้โห อีแม่ละงำ บ่ได้อยืนบ่ครับ
บ่ได้อยู่
โอ้โห ปลาตัวนี้ตัวของผมนี่ไหม กัดขา กัดขาแล้ว ไม่
หลายคนบ่มาสอน
ฮะ
น้ำมันหลาย
มันหลายคนบ่ค่อยสอน
เออ
ไง
มีคือว่าเนาะ
ย่างกะล่าไหม
เออ โอ้ อีปูน้อยเนาะ โอ้ย แกงนะ
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
เออ แม่น แม่นอยู่บ้านเฮา แมงอันนี้มันบินออกแล้วก็มาหยิกหัวนี่
อันแมงอันไหน
แมงเอียงอ่ะ
จะเต้าอ่ะ
เออ มาแมงเอียงเกิดแมงอย่างเหรอ
แมงดา
แมงข้าวสารแมงนี่
โอ้ แมงข้าวสารอ่ะ
แมงนี่แมงมัน
เนี่ย
เออ บินออกมาแล้ว จะสอนได้กี่มาหยิกหัวเลยหรอก หัวตัวมีกบพร้อมดิ
โอ้ย เอาอยู่ติ
เอารถ ของอยู่ของกินจะได้
จะได้ตุนมัน
เออ ได้ตัวที่จะได้หรอ
เป็นหาน้ำคนแล้ว
เออ ปลาอะไร กบก็ได้อีพออีบาทนะ ได้ครับกบ โอ้โห กบงามเนาะ
แม่น หมอเขียดจะหน้ามันก็ตัวใหญ่สิเด้
เรียนอยู่
แต่มันก็
เป็นดวนเทียเนาะ
โอ้ แมงดาไหม มีไข่บ่ล่ะ คือสอนพ่อสิ
สอนพ่อ สอนพ่อ มันไข่
อันมาวุ่นน่ะ
ติ โอ้ยเนาะ